มาดู exercise A กันนะคะ ฝึกง่ายๆ exercise นี้ค่ะ จงเขียนเวกเตอร์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้เนาะ เราจะเห็นว่า สี่ ข้อเนี้ยเขาให้เวกเตอร์มาชื่อเวกเตอร์ เอ บี แล้วก็ให้คู่อันดับมา ซึ่งคู่อันดับนี้จะแทนขนาดและทิศทางของเวกเตอร์ เวกเตอร์นะคะ เราจะไปเขียนบนกราฟที่มีแกน x แกน y ก็ได้ หรือว่าหนูจะเขียนผ่านที่ไม่มีแกน x แกน y ก็ได้ แล้วถ้าเราเขียนบนกราฟเนี่ยอย่าลืมนะ เราเริ่มที่ตำแหน่งไหนก็ได้แล้วแต่ใจเราต้องการ โอเค มาดูอันแรกกันค่ะ ฝึกอ่านนิดเดียวนะ พี่จะพาแปลความไปด้วย เราจะได้อ่านเป็นนะคะ เอ บี นะคะ มีคู่อันดับเป็น สาม ห้า ดูตัวแรกก่อน ตรงแนวตรงตำแหน่งหน้าเนี้ยนะ ตำแหน่งของ A เนี่ยมันคือการบอกว่าไปตามแกน x ถูกไหม อ่า แล้วก็กี่หน่วย สาม หน่วยค่ะ ตามตัวเลขเลย ทีนี้แกน x เนี่ยมันไปได้สองทิศนี่ ซ้ายขวา เราต้องดูอะไรเพิ่ม ดูเครื่องหมายเพิ่มนะคะ ซึ่งเครื่องหมายเขาเป็นอะไร เป็นบวกแปลว่าไปทางขวานั่นเอง อ่ะ งั้นจุดเริ่มต้นเนี่ย พี่จุดแถวนี้ก็ได้ หนูอยากมาจุดข้างบนนี้ก็ได้นะคะ พี่ไม่ว่า แต่พี่อยากจุดตรงนี้ จุดเริ่มเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์นะ นี่ก็เป็นชื่อของเขาเลยนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ย พี่เขียนไว้เฉพาะภาพแรกเนาะ ไปทางขวา สาม หน่วย ก็คือนับจากจุดเริ่มต้น A เนี่ยไปทางขวา สาม หน่วย พี่ก็ค่อยนับ การนับพี่จะใช้เส้นประจะได้รู้ว่ามันเป็นการนับเฉยๆ ไม่ได้วาดเวกเตอร์นะ ก็มาสุดที่ตรงนี้ สาม หน่วยถูกปะ ก็ช่องนี้ หนึ่ง หน่วย หนึ่ง หน่วย หนึ่ง หน่วย รวมเป็น สาม หน่วย เสร็จละ จากนั้นเนี่ยก็มาเขียนทาง y ต่อ ทาง y เนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นบวกห้า ค่า b หรือว่าค่า y ข้างหลังนะคะ ก็คือไปตามแกน y นั่นแหละ ทีนี้ไปตามแกน y ห้า หน่วยก็คือตามเลขเขาเลย แต่ว่าเครื่องหมายเขาเป็นบวกเนี่ยแสดงว่าไปขึ้นหรือลง เป็นบวกก็ต้องไปขึ้นถูกไหม ก็นับต่อจากที่เดิมเนี่ยแหละอีก ห้า หน่วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ๊ย พี่วาดพอดีมากอะ สุดช่องพอดีเลยอะ นี่ก็ต้องลากขึ้นไปข้างบนเนี่ย ห้า หน่วย แต่ว่าพอเราเขียนเวกเตอร์จริงๆแบบนี้เนี่ย ถ้ามันมีไปทั้งสองทิศทางนะคะ เราจะลากเส้นเชื่อมจากจุดต้นมาถึงจุดสิ้นสุดแบบนี้ค่ะ ให้เป็นเส้นเดียวกันที่ไม่มีการหักมุมอ่ะ อ่า M นี่คือจุดสิ้นสุด เราจึงได้เวกเตอร์แล้ว ทีนี้ไอ้เส้นประเนี่ยมันเป็นเส้นที่ช่วยในการวาดเฉยๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลบทิ้ง แต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าจะลืมว่าลากยังไงเราก็เก็บเอาไว้อ่านได้ค่ะ
เอ้ย ไม่ได้เรียกว่าจุด M เนาะ นี่เวกเตอร์ เอ บี จุดปลายต้องเป็นจุด B นะคะ บนจอเขียนผิดนิดนึงเป็นจุด M
ดูข้อสองกัน ข้อสองน่าสนใจตรงนี้เป็นศูนย์ค่ะ เวกเตอร์ เอ บี เป็นศูนย์หมายความว่ายังไง เป็นศูนย์หมายถึงไม่มีการเคลื่อนที่ถูกไหม ไม่มีการเลื่อนตามแกน x เลย แสดงว่าเราไม่ต้องสนใจการเลื่อนตามแนวนอนละ พี่ก็ให้จุด A อยู่ตรงกลางเลยเนาะ มันไม่ต้องเลื่อนซ้ายขวาอยู่แล้ว ทีนี้มาดูค่าหลังหรือว่าค่า b เนี่ยมันเป็นเลขสอง หมายความว่ามีการเลื่อนไปตามแกน y ถูกไหม กี่หน่วย สองหน่วยนะคะ ก็นับสองช่องก็ได้ แล้วขึ้นหรือลง อันนี้ขึ้นเพราะว่ามันเป็นบวก ก็นับไปสองช่องค่ะ พี่ไม่ได้ใช้เส้นปะเพราะว่ามันทิศเดียวทางเดียวอยู่แล้วมันเขียนได้เลย มันไม่ต้องลากเส้นเชื่อมทีหลังเนาะ อันนี้ก็เป็นจุด B อันนี้คือจุดสิ้นสุด เราได้แล้ว เวกเตอร์ เอ บี ดูข้อสามกัน ข้อสาม สี่กับลบหนึ่งนะคะ มีตัวเลขสองตำแหน่งเลย แสดงว่าเคลื่อนที่สองทิศทางอยู่แล้วเนาะ ตัวหน้าเนี่ยหมายถึงไปตามแกน x ถูกไหม อ่ะ พี่เริ่มย่อแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นบวกสี่ บวกสี่ก็คือไปทางขวา สี่หน่วย อ่ะ อ่านแบบรวบรวบรัดขึ้น ทีนี้ดูตัวหลังบ้าง เป็นการบอกว่าตามแกน y นะ แต่ว่าเป็นลบหนึ่งเนี่ย ลบหนึ่งแปลว่า ลบคือเลื่อนลงถูกไหม ก็คือลงอยู่หนึ่งหน่วยโอเค เพราะฉะนั้นพี่จุดไว้แถวๆนี้ดีกว่า เพราะว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ เราจะได้มีพื้นที่ในการเลื่อนขวาแล้วก็เลื่อนลงด้วยเนาะ เลื่อนขวาสี่หน่วยก็นับสี่ช่องก็ได้ค่ะ นี่แสดงว่า อ๋อ จาก A ที่อยู่ตรงนี้นะ เราต้องขยับมันมาตรงนี้ พอครบแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเลื่อนลง พี่จะทำลำดับเป็น เอ่อ x ก่อนแล้วค่อย y แต่บางคนอ่ะทำ y ก่อนก็ได้แต่พี่จะไม่สลับลำดับ เพราะว่าอยากให้มันเรียงไปตามอันนี้เลยอะ ตามคู่อันดับของเขาอะ เพราะว่าเราก็อ่าน x ก่อนอยู่แล้วไง แล้วก็ลงมาหนึ่งหน่วยก็คือตรงนี้ อ่า ได้จุดปลายแล้ว เอ้ย ไม่ใช่จุดสิ้นสุดแล้ว คือจุด B ถูกไหม ทีนี้ถ้ามีการเคลื่อนที่สองทิศทางนะคะ เราต้องลากเส้นเชื่อมจุดแบบนี้ด้วย แล้วเราก็ได้เวกเตอร์ เอ บี ข้อสี่ค่ะ เขาให้มาเป็นลบหนึ่ง ลบสาม อ่า ดูค่าแรก ค่าแรกคือไปตามแนวแกน y ลบคือซ้ายกี่ กี่ กี่หน่วย หนึ่งหน่วยค่ะ เพราะว่าเลขเขาเป็นเลขหนึ่งไง ส่วนอันนี้เป็นค่าหลังก็คือตามแนวแกน y ถ้าแกน y ก็จะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงถูกไหม เพราะว่าแกน y มันเป็นแกนแนวตั้งอะ ถ้าเลื่อนตามเขามันก็ได้ต้องเป็นขึ้นเลื่อนขึ้นกับเลื่อนลง ซึ่งมันก็ make sense น่ะ ทีนี้เนี่ยติดลบหมายถึงเลื่อนลงแล้วกี่หน่วย สามหน่วยค่ะ มีการไปซ้ายด้วยแล้วก็ลงล่างด้วย งั้นพี่จุด A ไว้แถวนี้ดีกว่า กะกะเอา อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นถูกไหม เวลานับ นับจากจุดเริ่มต้นนะคะ เอ่อ ไปซ้ายก่อน เอ่อ หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยก็มาแค่นี้เองสิ สั้นมากเลย นี่ ถึงตรงนี้ก็นับเป็นหนึ่งหน่วยแล้วถูกไหม อันนี้คือหนึ่งหน่วย แล้วลงอีกสามหน่วยค่ะ มาสุดที่ตรงนี้ นี่คือ หนึ่ง สอง สาม แล้วจากนั้นทำอะไร ถ้ามีการเคลื่อนที่สองทิศทางนะคะ ลากเส้นเชื่อมจุดนิดนึง ให้เป็นเส้นตรง เราก็จะได้เวกเตอร์ เอ บี แล้ว